ปล่อยลูกกุ้งก้ามกรามขนาด1เซนลงบ่อ หลังจากที่เราประกอบบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับทำน้ำทิ้งน้ำไว้ วันนี้เราก็จะมาปล่อยลูกกุ้งก้ามกรามของเราเนี่ยลงบ่อ เราสั่งนะครับลูกกุ้งขนาด1เซนมานะครับ พอดีขั้นต่ำเขาให้สั่ง1,000ตัว พร้อมกับอาหารแล้วก็แร่ธาตุ ที่ฟาร์มนะครับเขาก็ส่งมาให้เราแบบ2ถุง โดยที่แบ่งเป็นถุงละ500ตัวนี่ครับใช้เวลาเดินทางมาถึงเราเนี่ย2วันลูกกุ้งก็ยังแข็งแรงกันอยู่นะครับว่ายกันเต็มถุงเลยนี่เขาบอกถุงหนึ่งประมาณ500ตัว ขั้นแรกเนี่ยเขาให้แช่น้ำ นะครับเพื่อปรับอุณหภูมิน้ำให้กับกุ้งในถุงเนี่ยประมาณ 15-20 นาที แล้วก็เพื่อให้มันเนี่ยปรับอุณหภูมิน้ำนะครับในถุงกระบอกให้ตรงกัน อันนี้ก็คือ แร่ธาตุนะครับที่เขาให้มา จะมีแร่ธาตุของกุ้งนะครับเพื่อให้กุ้งลอกคราบแล้วก็อันนี้เป็นอาหารกุ้งนะครับเป็นอาหารกุ้งแบบแรกเกิด นะครับหลังจากครบเวลาเราก็มาปล่อย เราค่อยๆปล่อยนะครับลง ในบ่อเนี่ย ควักน้ำในบ่อเนี่ยนะครับเข้าไปในถุงเพื่อ ปรับให้กุ้งเนี่ยมัน เข้ากันกับน้ำได้นะครับ เห็นไหมครับก็ยังว่ายกันดีอยู่เนาะ ค่อยๆปล่อยมันลงบ่อนะครับ แล้วก็ คอยเช็คดูดีๆนะครับเผื่อมันยังมีบางตัวที่มันหลงเหลืออยู่ หลังจากปล่อยลงบ่อนะครับมันก็กระจัดกระจายกันอยู่นะครับก็จะเห็นนะครับจะมีบางตัวเนี่ย ตัดสินใจเสียชีวิตนะครับตอนนี้เราก็ผสมแร่ธาตุนะครับสำหรับกุ้งเนี่ยในนี้เนี่ยเราจะใช้2ช้อนโต๊ะ โดยที่เราใช้น้ำในบ่อนั่นแหละครับมาคนให้ เข้ากันแล้วก็เทลงไป ให้ทั่วบ่อ นะครับ แล้วก็ตามด้วยอาหารกุ้งนะครับนิดหน่อยนะครับจากหลายๆคนบอกมาเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ต้องให้นะคืนแรกแต่ดี ที่คนส่งมาเขาบอกให้ได้เลยนะครับเราก็เลยให้ไปเลยคืนแรกก็ยังดูว่ายกันคึกคักอยู่นะครับ นี่แหละครับ ปล่อยกุ้ง 1,000 ตัวลงบ่อ แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าหลังจากปล่อยไปแล้วเนี่ยจะเหลือรอดสักกี่ตัวก็เป็นกำลังใจให้ลูกกุ้งนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมาดูว่ากุ้งเปลี่ยนไปยังไงสวัสดีครับ